ตัง Channel ฝากกดติดตามก่อนไปชมคลิปนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง
Tungtung Channel นะคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันร้านทำฟัน เดี๋ยวเราจะไปพาตังตังไปทำฟันกันนะคะ เพราะว่าเห็นตังตังบ่นว่าปวดฟันใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปในร้านกันนะคะ ตัง นี่ดูหน้าร้านนะคะ มีชื่อน้องตังตังอยู่ด้วยนะคะ ใช่ เดี๋ยวเราจะไปทำฟันกันนะคะ และเราก็มาถึงร้านหมอฟันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะตังๆก็มาทำการวัดระดับนะคะ ตอนนี้สูงเท่าไหร่แล้วคะ โอ้ร้อยยี่สิบแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำฟันกันนะคะ เอาชั่งน้ำหนักด้วยเหรอ น้ำหนักเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้ยี่สิบเอ็ดแล้วเหรอ My God คนนี้ชอบกินเยอะนะคะกำลังจะยี่สิบสองแล้วนะ วันนี้กลัวไหมคะกับการทำฟัน กลัวตลอดอะเราอะมากี่ครั้งแล้วเนี่ย มาถึงที่นี่นะคะ ระหว่างรอนะคะ ก็จะมีของเล่นด้วยนะคะ แม่เหมยลืมบอกนะคะ ว่าคลินิกที่นี่นะคะ ก็จะเป็นคลินิกของเด็กโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็จะมีหมอฟันที่เป็นเฉพาะทางของเด็กเลยนะคะ ก็จะมีของเล่นแล้วก็มีอะไร มีกิจกรรมให้ทำข้างบนก็จะมีนะคะ โอเค เดี๋ยวเรารอคุณหมอก่อนนะคะ ตังก็มาพบหมอแล้วนะคะ วันนี้คุณหมอใจดีค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ
กลัวหรือเปล่า ขอตรวจก่อนเนาะ
คุณหมอก็จะทำการเช็คก่อนนะคะ เพื่อตรวจดูว่าน้องมีปัญหาตรงไหนบ้างนะคะ เราก็จะไปทำการเอ็กซเรย์ฟันนะคะ เพื่อดูให้แน่ชัดว่าฟันตังๆกำลังจะขึ้นอีกซี่หรือเปล่า นี่ใส่หมวกเหรอคะ นี่นะคะ พี่เขาก็จะทำการใส่ชุดก่อนเอ็กซเรย์นะคะ อุ้ยชุดสวยจังเลย เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ <laughs> ตังๆคุณหมอบอกว่าอะไรคะ
ให้มันยกเอง
ให้ยกเองเหรอ แล้วดีใจไหม หรือว่า เอ๊ะ หรือว่าจะถอนดี
ก็เปิดเทอมไป
พอหาหมอเสร็จใช่ไหมคะ ตังๆก็จะได้เลือกของเล่นหนึ่งชิ้นด้วย ขอดูหน่อยค่ะ หนูจะเลือกเป็นชิ้นไหนคะ
โชว์เลยโชว์กล้องเลย
ไหน โอเค
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้ทำฟันอะไรเลย หน้าก็จะยิ้มหน่อย เป็นยังไงคะวันนี้สรุปว่าได้ทำฟันกี่ซี่คะ
ไม่ทำเลยค่ะ
ไม่ทำเลยสักซี่เลยเหรอ
รอให้มันโเองค่ะ
อ๋อคุณหมอบอกจริงๆอ่ะวันนี้น้องตังๆเขาครอบเขาเคยครอบฟันแล้วนะคะแต่ทีเนี้ยเขารู้สึกว่าเจ็บๆฟันนิดนึงคุณแม่ก็เลยพามาหาหมอนะคะที่อ่าแต่ว่าคุณหมอเอ็กซเรย์ดูฟันแล้วนะไม่ต้องถอนไม่ต้องทำอะไรเลยรอให้โยกก็ได้ค่ะแต่มันก็จะหลุดเองนะคะพร้อมกับฟันเหล็กสีเงินของหนู
เย้
แล้วหนูก็เอาฟันเหล็กไปเก็บใช่ไหมคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ Tungtung Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ